F1 The Movie เรื่องนี้มีแต่คนบอกว่าดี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 เทียบเท่ากับ Top Gun Maverick ได้ จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ดูโรงดีหรือเปล่าวันนี้มาคุยกัน ภาพยนตร์เกี่ยวกับนักแข่งรถคนหนึ่งชื่อว่าซอนนี่เฮสนะครับหรือว่าแบรด พิตที่เคยเป็นนักแข่งรถชื่อดังในอดีตมาก่อนทุกวันนี้กลายเป็นคนแก่แข่งรถไปวันๆจนวันหนึ่งนะครับเพื่อนเก่าของเขาชื่อว่ารูเบนที่ตอนนี้เนี่ยเป็นเจ้าของสโมสรฟอร์มูล่าวันแห่งหนึ่งนะครับมาชวนให้เขากลับลงไปแข่งในสนาม แต่กลายเป็นว่าทีมนี้เนี่ยมันกลายเป็นทีมใกล้เจ๊งนะครับแข่งมาแล้วครึ่งฤดูกาลคะแนนยังไม่มีสักคะแนนรถก็ห่วยทุกคนแบบสั่งกระบวยหมด จะมีดีก็แค่นักแข่งหนุ่มคนหนึ่งนะครับที่ถือว่าฝีมือดีทักษะดี แต่ว่ายังขาดประสบการณ์อยู่เพราะซอนนี่เฮเข้ามาช่วยนะครับทีมจะดีขึ้นหรือเปล่าจะชนะการแข่งขันบ้างหรือยัง รวมทั้งความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าเด็กหนุ่มกับซอนนี่เฮสเนี่ยจะเป็นยังไง เรื่องนี้ต้องไปติดตามกันเอง เรื่องอวยเนี่ยพูดเลยว่าคุยกันยาวๆนะครับยาวๆ จุดหนึ่งที่ต้องชมจริงๆนะครับอันดับหนึ่งแบบพาดหัวใหญ่ๆเลย คือเรื่องฉากขับรถ โอ้โห ผมขอใช้คำว่า masterpiece ความรู้สึกที่คุณประทับใจกับฉากขับเครื่องบินใน Top Gun Maverick เนี่ยนะครับเรื่องนี้เนี่ยเปลี่ยนจากเครื่องบินมาเป็นรถ แล้วดีเหมือนเดิม มันเหมือนกับเราเนี่ยไปนั่งอยู่ในรถตรงนั้น มันมีความสมจริงแล้วก็แบบมันไปอะค่ะ งานเสียงนี่คือแบบโอ้โห ผลงานของฮันซิมเมอร์เนี่ยคือการสร้างรสชาติแล้วก็ความจัดจ้านให้กับภาพยนตร์เนี่ยดีขึ้นผมว่าหลายเท่า งานเพลงมันคือแบบตื่นเต้นฮึกเหิม รวมทั้งมันยังรู้สึกแบบเร็วๆ เหมือนกับรถแข่งอยู่ พอมันเป็นฟอร์มูล่าวันกลางปีเนี่ยหมายความว่ามันจะมีฉากรถแข่งเนี่ยค่อนข้างเยอะ มันมีอารมณ์หลาย ๆ อย่างที่แบบผสมผสานกันระหว่างการแข่งรถเนี่ยซึ่งผมว่าทำได้ดี ความสัมพันธ์ มันเริ่มมีประเด็นดราม่า มันเริ่มมี dialogue มันเริ่มมีอารมณ์ขัน จุดหนึ่งที่หนังทำได้ดีมากคืออัตราส่วนระหว่างฉากแข่งรถกับฉากเนื้อเรื่อง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนดูที่อยากมาดูฉากแข่งรถโดยเฉพาะนะครับ คุณก็จะได้ดูอย่างแบบ จุใจ หรือไม่ว่าคุณจะเป็นคนดูหนังทั่ว ๆ ไปเนี่ยนะครับ มันก็จะมีสัดส่วนของเนื้อเรื่อง dialogue character เนี่ยที่ผมว่า 2 มุมเนี่ยสมดุลมาก ไม่มีอะไรรู้สึกมากไปน้อยไปนะครับ ผมว่ามันกลมกล่อมแบรด พิตในวัย 60 ปีเล่นดีเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมก็คือเริ่มเล่นเป็นบทคนแก่มากขึ้น แต่เป็นคนแก่แบบเท่อะไม่ได้แก่งำเงือก ผู้หญิงทุกคนดูยังไงก็ยังต้องกรี๊ดแตกอะ่ะ ผมเนี่ย30ยังไม่ถึงเนี่ยหัวงอกเยอะกว่าแบรด พิตแน่นอน ก็หวังว่า 60 แล้วมันจะได้สัก 10%ของแกนี่ผมก็ว่าก็บุญหัวแล้วนะ เรื่องติเนี่ยผมว่าหายากนะครับ แต่จุดหนึ่งที่ต้องพูดก็คือตัวพล็อตเรื่องหลักของมันเนี่ย เอาตรงๆนะ มันก็เป็นพล็อตที่แบบคลาสสิกคลาสสิก เป็น mood แบบ sports ที่เป็นแบบ underdog แล้วก็เป็นคนแก่ที่แบบเอ้ยมีปมในอดีต อยากจะมาแก้ปมในยุคปัจจุบันอย่างมันมีบ่อยแหละนะครับ เลยถ้าติคงเป็นเรื่องของความแปลกใหม่ของพล็อตนะครับที่ผมว่ามันไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าด้วยความสัมพันธ์ตัวละครด้วย character ด้วยความเข้มข้นของการขับรถเนี่ยนะครับมันทำให้พล็อตโดยรวมเนี่ยมันไม่ได้จำเจแล้วก็น่าเบื่อขนาดนั้น จุดหนึ่งนะครับคือผมไม่ใช่แฟนคลับฟอร์มูล่าวันนะฮะแต่ว่าผมไปอ่านรีวิวของต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันเหมือนฮอลลีวูดพยายามใส่ความ dramatic เข้าไป ใส่ความเข้มข้น ใส่ความสูสีอย่างเงี้ยแฟนคลับฟอร์มูล่าวันจริงๆ หลายๆคนเนี่ยเลยรู้สึกว่า มันเกินจริงไปหน่อย แฟนคลับ Formula One คนไหนนะครับ ดูแล้วคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ผมว่าข้อติพวกนี้จิ๊บจอยมากนะครับ ถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้ของเรื่องนี้ โดยรวมนะครับ F1 The Movie ผมว่าเรื่องนี้สรุปง่าย ด้วยความที่ฉากแอคชั่น production sound คือโคตรเทพขึ้นหิ้ง เนื้อเรื่องตัวละครความสัมพันธ์ที่โอเค ใครที่รู้สึกว่า Top Gun Maverick มันคือหนังที่โคตรดีนะ ผมว่ายังไงก็ต้องชอบเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับ ดูโรง ดูโรงแน่ๆ IMAX ด้วยยิ่งดี ถ่ายทำด้วยกล้อง IMAX ทั้งเรื่อง เพราะฉะนั้นใครไปดู IMAX เนี่ยมันจะเต็มจอครบถ้วน ถ้าเกิดคุณรอดูทีวี ดูในเว็บ ดูในมือถือที่บ้านเนี่ย ยังไงอรรถรสลดลงแน่นอน กดไลค์กด Subscribe ให้กับหนังตาตรึงนะครับ วันนี้สวัสดีครับ